เฮ้ยน้องเฮ้ยตำรวจกูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ก่อนไปมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่กอ เป็นไรวะพี่กอ ไม่เป็นไร แล้วแกเป็นไรปะวะ ไม่เป็นไรพี่ โอเค
ไปห้ามก่อน
ก่อบอกพี่ดิว่าใครยิงอะพี่ไปบอกตำรวจให้จับคนร้ายไง
บอกให้ไปห้ามก่อน ไปห้ามก่อน
ก่อบอกพี่ดิว่าใครยิงอะ พี่ไปบอกตำรวจให้จับคนร้ายไง
บอกให้ไปห้ามก่อน
เฮ้ย
ผมมั่นใจ ว่าก่อรู้ว่าใครเป็นคนยิง แต่ทำไมเขาถึงไม่พูดออกมา แล้วอย่างนี้ ผมจะหยุดความแค้นที่อยู่ในใจของกอได้ยังไง หรือว่า ก่อต้องการจะปิดบังอะไรบางอย่าง
เฮ้ย ทุกคน ดูนี่ดิ
กาแฟสูตรใหม่ใช้ขาแมลงสาบเป็นส่วนผสม ลองไปชิมได้ที่โรงพยาบาลดังกลางเมือง
โอ้โห มิน่าล่ะ วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยสักคนหนึ่ง ผมว่านะบอสอีนั่นมันกะให้ร้านบอสเจ๊งแน่ๆเลย
แองจี้ ให้แก้วเขียนตอบแก้ลงไปในกระทู้ไหมเผื่อใครมาอ่านจะได้เข้าใจว่าไม่ใช่ร้านแองจี้อ่ะ
แล้วคนอ่านเขาจะเชื่อเหรอแก้ว
ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พอไหม
ผมว่าดีนะครับ
แก้วทำเลย
พิมพ์ไปเลยฉันจะได้ตอบกลับให้เยอะกว่านี้อีกคอยดู
แองจี้
บอส
ลงอินเทอร์เน็ต discredit ร้านฉันแบบเนี้ยคุณยังไม่พอใจอีกเหรอคุณยังต้องการอะไรอีก
ฉันต้องการให้ร้านของคุณปิดกิจการไงแล้วก็ให้ร้านอื่นมาเปิดกิจการแทน
นึกออกแล้ว คุณคือคนที่เคยมายื่นซองประมูลร้านนี้เมื่อสามปีก่อนใช่ไหม
อ๋อ ที่แท้คุณก็อยากให้ร้านฉันเจ๊งเพราะคุณต้องการมาเซ้งต่อจากร้านฉันใช่ไหม
อย่ามากล่าวหากันพล่อยๆนะ ฉันเคยประมูลร้านนี้ก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับกาแฟผสมแมลงสาบนะ
เฮ้ยแองจี้ใจเย็นใจเย็นไปนั่งก่อนปะ
จะไปไหนล่ะไม่กล้ายอมรับความจริงหรอกสิ
พอนะครับคุณ ถ้าคุณไม่หยุดนะ คุณจะโดนแจ้งจับข้อหาหมิ่นประมาท
ข้อหาหมิ่นประมาทอะไรไม่ทราบ
คุณเป็นคนเอาขาแมลงสาบเนี่ยใส่ลงไปในแก้วกาแฟคุณแองจี้ แล้วก็ทำเป็นโวยวายให้ร้านคุณแองจี้เนี่ยเสียชื่อเสียง
อย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ คุณมีหลักฐานอะไร
นี่ คุณคงจะลืมไปสินะ ว่าที่นี่เขาติดตั้งกล้องวงจรปิด แล้วกล้องเนี่ยก็จับได้พอดีตอนที่คุณเนี่ยเอาขาแมลงสาบใส่ลงไปในแก้วกาแฟ แค่นี้พอไหมครับ
ใช่แล้ว นี่คุณแองจี้อุตส่าห์ไม่พูดอะไรนะเพราะอยากให้เรื่องมันจบจบไป แต่ถ้าคุณยังออกมาหาเรื่องอยู่แบบนี้เนี่ย สงสัยต้องคุยกับตำรวจแล้วมั้ง
อย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้นะ
คอยดูนะ แองจี้ขอกาหัวผู้หญิงคนนี้ไว้เลยว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของแองจี้ ถ้ามีโอกาสนะแองจี้ขอเล่นงานกลับให้เจ็บแสบเลย
ผู้ที่ไม่รู้จักจัดการกับความโกรธแค้นความชิงชัง สักวันจะกลายเป็นทาสของมันไปโดยไม่รู้ตัว เราจึงต้องแสดงความรู้สึกออกมาทางกาย โดยการเข่นฆ่าเอาชนะกันในทางที่ผิด จึงไม่น่าแปลก ที่ยิ่งเรามีอารมณ์ฝ่ายต่ำอยู่ในใจมากเท่าใด เราก็จะยิ่งมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้น
แองจี้ไม่ได้อยากจะโกรธหรือว่าเกลียดหรอกนะคะ แต่ว่ามันทนไม่ได้จริงๆค่ะ แองจี้ควรจะทำยังไงดีคะ
เมื่อคิดจะพูดหรือทำสิ่งใด ก็ขอให้คิดด้วยอารมณ์ฝ่ายบวก นั่นคือความรักความเมตตา ถึงเขาจะทำไม่ดีกับเรา แต่เราก็ต้องปฏิบัติต่อเขาให้เหมือนกับที่เราอยากให้เขาปฏิบัติต่อเรา ถ้าเรารักชีวิตของเรา เราก็ไม่ควรทำร้ายชีวิตของเขา เพราะเขาก็รักชีวิตของเขาเช่นเดียวกับเรา ถ้าเราอยากได้ความรักจากเขา เราก็ควรให้ความรักกับเขาเช่นกัน
เป็นไงบ้างครับคุณแองจี้
อาเชิญค่ะ
ไปวัดมาแล้วเนี่ยสบายใจขึ้นไหมครับ
เติม แก้วว่านะเราน่าจะพากรไปให้พระท่านเทศน์ให้ฟังบ้างนะเผื่อว่าความเครียดแค้นในใจเนี่ยจะลดลงบ้างแบบนี้เป็นต้น
เฮ้ย ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะ
อืม
อืม แต่คิดดูอีกทีเนี่ย คนที่เกเรอย่างกรน่ะเอาช้างมาฉุดก็ยากอะครับ
จริง
ทุกคนครับ ผมมีความคืบหน้าเรื่องนบมาบอก คือในวันที่เกิดเหตุเนี่ย นบพกปืนจริงๆด้วย เพื่อนผมที่เป็นตำรวจเจ้าของคดีได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนครับ ว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนบพกพาอาวุธปืนจริงๆ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขายืนยันว่าวันที่ก่อเสียชีวิตเขาไม่ได้พกปืน ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำเขา
นี่ปืนของเราใช่ไหม
ปืนพ่อผม
แล้วทำไมวันนั้นโกหก
ผมไม่อยากถูกจับข้อหาพกอาวุธปืน
และสุดท้ายนบก็ยอมรับว่าเขาขโมยปืนจากพ่อมาพกอวดเพื่อน
เฮ้ย เป็นไง เท่ปะวะ โอ้โหนี่ปืนพ่อกูเลยนะเว้ย
หมอ แล้วปืนที่นบพกเนี่ยกระสุนมีขนาดเดียวกับที่พบในร่างของก่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ปืนที่นบพกเนี่ยเป็นขนาดเก้ามม แต่กระสุนที่เราเจอในร่างของก่อเป็นจุดสองสอง นบก็เลยรอดพ้นจากคดีฆ่าคนตาย
หลักฐานชัดเจนแบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้กรเขาเชื่อแล้วนะว่านบอะไม่ได้เป็นคนทำ
ถ้านบไม่ได้เป็นคนยิง แล้วใครเป็นคนยิง ก่อนฟังพี่ดีๆนะ นบไม่ได้เป็นคนยิงก่อกระสุนในร่างของก่อไม่ได้มาจากปืนของนบ
ถ้ามึงแน่จริงมึงออกมาเจอกู
ประตูบ้านก็ล็อกอะไม่อยู่แน่เลย
อืม ก่อน พี่มีเรื่องจะบอก
พวกพี่เป็นอะไรกับผมมากป่ะชอบวุ่นวายกับผมน่ารำคาญ
ก่อนฟังพี่ดีๆนะ นบไม่ได้เป็นคนยิงก่อกระสุนในร่างของก่อไม่ได้มาจากปืนของนบ
ผมคิดอยู่แล้วพ่อมันรวยใช่ปะล่ะ จะช่วยลูกยังไงก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้ยมาเนี่ย
มึงจะเปิดไฟสูง
โอ้โห รู้ไหมวะ รู้อ่ะไหน
รู้แล้วเสียงอะไร เสียงพ่อมึงนี่แหละ
นั่นแหละ
วันที่ก่อถูกยิงอ่ะ ก่อไปทำอะไรแถวนั้น
พี่รู้ได้ไง
ก่อไปทำอะไร
ผมจะไปทำอะไรก็เรื่องของผมอย่าวุ่นวายได้ป่ะ ไม่งั้นอ่ะพี่เจ็บตัวแน่
ก่อน แต่พี่พูดจริงๆนะก่อน
เติมเห็นว่ากร อยู่ในที่เกิดเหตุวันที่ก่อถูกยิง เอาแล้ววันนั้นกรไปทำอะไรอ่ะ แล้วทำไมเขาถึงไม่เห็นตอนที่ก่อถูกยิง
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหมอ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ไปสนใจแรงจี้ไปเถอะ
เฮ้ย เอาของมาหมด
อย่าทำอะไรฉันนะ
ออกมาที่เดี๋ยวมีอะไรมาหมดเลย
ฉันมีเงินเดี๋ยวฉันเอาให้
แตกนะเว้ย
เดี๋ยวฉันเอาให้
เฮ้ยไม่ใช่นี่เหรอ
ฉันมีแค่นี้
เฮ้ยเอามา
ปล่อยฉันไปเถอะฉันไม่มีแล้ว
เฮ้ย
อย่าเอาไป
เฮ้ย
อย่าเอาของฉันไป
เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาด้วย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ
หมอเป็นไงบ้างอะ
ตำรวจมารับตัวคนร้ายไปแล้วครับ
นี่ดีนะที่แองจี้ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำความถูกต้องอะ ไม่อย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นคงตกเป็นเหยื่อของพวกมารสังคมไปแล้วอะ
แองจี้ยอมรับนะ ว่าตอนแรกอะ แองจี้ก็ไม่ได้อยากจะช่วยหรอก สมน้ำหน้าเขาด้วยซ้ำ กรรมตามทัน แต่ก็อย่างที่พระท่านสอน ว่าถ้าเราปล่อยให้อารมณ์ฝ่ายต่ำครอบงำจิตใจ แองจี้เองนั่นแหละที่จะเป็นทุกข์ ดีไม่ดีเนี่ย ก็จะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต และแองจี้ก็คิดด้วยนะ ว่าถ้าแองจี้เป็นคนถูกทำร้ายแองจี้ก็คงอยากให้มีคนมาช่วยอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็คงจะคิดเหมือนกัน แล้วเราจะปล่อยอยู่เฉยๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะ จริงไหม
ถูกต้องที่สุดเลยแองจี้
ฮัลโหล
ถ้ามึงแน่จริง มึงออกมาเจอกู
ไอ้นบ
ก่อน